I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you.
นะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมมา PCTV TH นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Vast กันนะครับ ในเวอร์ชันของโปรเนาะถ้าทุกคนไม่ด่าแล้วก็อย่าด่านะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเกรียนคนในเซิร์ฟกันนะครับ วันนี้นะว่าจะมาเกรียนคนในเซิร์ฟเนาะก็ใครสนใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่ะเราไปลุยในเกมกันเลยครับผมไปเลยผมจะตัดตอนที่เข้าไปถึงในเกมแล้วนะครับผมนะอ่ะครับก็กลับมาอยู่ในหน้าของเกมแล้วนะครับผมก็นี่ครับ ก็จะเห็นว่านี่ฮะดูฮะดู ดูคนก็ทำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทักทายเขาหน่อยนะครับ โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับฮัลโหลขอไปด้วยนะครับบ้านผมเสียงฝนตกนะเอาไปกันด้วยก็ตกนิดหน่อย <laughs> สิ้นชีวิตเลยฮะหลังนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟเล่นกันเนาะ เพราะเซิร์ฟนี้มันไม่มีอะไรเล่นแล้วนะไปเลย โอเคนะครับหลังที่ผมขออภัยกันด้วยนะครับที่ตัดไปอีกเมื่อกี้นะครับเพราะว่าไปหาเซิร์ฟเวอร์เข้านะครับ ก็นี่ครับมาแล้วนะในเซิร์ฟเวอร์ของอะไรก็ไม่รู้นะ นะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันเลยว่าเขาทำอะไรกันอยู่ข้างบนนะฮะ โอเคโอ้ยอ้อฮะผมโปรนะฮะเนี่ยถ้าเกมนี้โอ้กระตุกกระตุกขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย ถ้าเกมนี้ไม่ผมไม่โปรนะฮะอยู่กันไม่ได้ฮะนะครับผม เกมนี้นะ ไอ้โปรอยู่ไม่ได้นะครับนะอยู่ไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะพูดจากใจจริงเลยก็คืออยู่กันไม่ได้นะครับนะฮะ ขอไปด้วยนะครับเสียงฝนตกเนาะย้ำอีกทีแล้วกันเนาะ อืม อันนี้ part แรกนะ part แรกกับการเล่นมาเล่นแบบนี้นะฮะ ถ้าจะให้เล่นแล้วผมหาของเนี่ยมัน คงไม่ใช่นะ สวัสดีครับ สวัสดี เขาคิดไม่ซื่อนะครับนะ นั่นไง คิดไม่คิดไม่ซื่อก็ต้องตายฮะ นะฮะตายเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหฮะดู ดูตัวคนตกลงมาโอ้โหเละฮะเละ คือผมบอกไว้เลยว่าเละนะฮะนะ ไม่มีการเตือนครั้งที่สองนะในการฆ่าคนนะครับผมก็คือถ้าเขาทำร้ายเราเราต้องทำร้ายเขานะครับถ้าถ้าถ้าจะคอมเมนต์ด่านะครับได้เลยนะ อืม โอ้โหตายฮะ ไม่รู้ศพอันไหนนะฮะโอ้โห กระจายเต็มแล้วฮะโอ้โห ไม่รู้จะบั๊กอะไรนะฮะ บั๊กอย่างเยอะเลยฮะโอ้โหฮะ หาศพตัวจริงตัวปลอมไม่เจอแล้วฮะ โอเคฮะเราจะมาเปิดอันนี้นะฮะ ปรับได้แล้วฮะรองเท้าฮะโอ้เก็บนะฮะโอ้โหสุดยอดฮะ สุดยอดกระเจียวแมวเรืองแสงนะโอ้โห อันนี้อะไรฮะปืนฮะโอ้โหเก็บไว้เลยฮะ โอ้โหฮะเก็บไว้เลยฮะ เราต้องใช้แน่นอนฮะในอนาคตนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นเมื่อกี้นะผมเห็นคนนะฮะ เรามาเกณฑ์คนด้วยโปรนะฮะ เกมนี้ถ้าผมไม่โปรฮะอยู่กันไม่ได้นะฮะเกมนี้ คือไม่อยากจะทำอะไรคนมากนะครับนะ ก็ไม่อยากฆ่าคนด้วยนะแต่ถ้ามันจำเป็นผมก็ต้องยิงทิ้งให้หมดครับนะ ก็ผมนี่จะมี stream สดนะครับนะก็อย่าลืมมาดูด้วยนะครับผมก็ถ้าผมเนี่ยอยาก stream เหลือเกินนะฮะ ก็อีกไม่นานนะฮะก็เดี๋ยวก็ stream แล้วนะฮะนะ ผมเป็นคนที่โปรนะฮะจะด่าอะไรก็ได้ฮะ ผมโปรกากเกิกอะไรเงี้ยด่ามาเลยนะฮะ ผมไม่ได้แคร์นะฮะเพราะผมโปรจริงๆนะ ถ้ามันโปรอยู่กันไม่ได้นะฮะเกมนี้นะ เราก็ต้องฆ่านะครับผมนะเพื่ออยู่กันรอดนะฮะ ไม่มีใครไม่ฆ่าหรอกครับนะ ถ้าใครไม่ฆ่ากันก็อยู่รอดกันยาก อยู่กันลำบาก แต่ทำไมถามว่าทำไมผมตัวดำใช่ไหม คุณถามถูกเลยฮะนะถ้าจะถ้าจะถาม เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีลิงก์โปรนะ เดี๋ยวมีลิงก์โปรแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์โปรไว้ให้ ใต้ล่างคลิปเลย อยากเล่นก็เอาไปเล่นเลยนะ ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าแน่นอนผมผมแจกครับผมแจก ถ้าไม่รู้ผมจะทิ้งลิงก์เป็นหรือเปล่านี่นะ ผมให้ด้านตัวดำแล้วกันนะผมเอาให้แค่ตัวรัวแล้วกันนะครับนะในการดาวน์โหลดนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรปัญหาเกิดขึ้นอะไรกันอีกนะครับผม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้ล่างคลิปชั่นเลย นะครับนะสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมนะไม่มีอะไรละนะ แค่เล่นเพลินๆนะฮะวันนี้นะครับ จะเอาให้หนึ่งชั่วโมงเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันฝนมันตกนะฮะบ้านมันดัง ผมพาไปหาคนกันอ่ะงั้นเดี๋ยวผมพาไปเล่นกับคนกันสักหนึ่งนาทีแล้วกันนะอันนี้พักแป๊บ อ่ะโอเคนะครับกลับเข้ามาอยู่ในเกมอีกครั้งนะครับนะก็แหลกกระตุกอีกแล้วนะอันนี้เราก็กลับเข้ามาในเกมอีกแล้วนะครับผมมา งั้นเราเดี๋ยวเรามา ลำเลียงปืนก่อนนะฮะตอนนี้ลำเลียงปืน ในการฆ่าคนเนี่ยมันต้องมีปืนนะครับ เจอเหยื่อฮะเจอเหยื่อเจอเหยื่อฮะ จะไปนุ่ม ครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า